โอเคครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายนะ อธิบายเรื่องของการ setup Heist คาสิโนนะครับ คือเราเนี่ย กดเล่นไฮตามปกติได้เลย เมื่อเราปล้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหนีออกมา แล้วก็ไปขึ้นฮออย่างที่มีวิดีโอในคลิปเลย อย่างต่อไปที่คุณจะต้องทำก็คือ ขับฮอหนีดาวให้ได้ ถ้าหนีได้แล้ว คุณก็ต้องเปลี่ยนให้เพื่อนขับ เพราะเราจะขับ มันก็จะลำบากใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าเราขับเนี่ย เรากลัวขับไปปุ๊บเรากดออกมันกดไม่ทันแน่นอนครับ กดไม่ทันแน่นอน เดี๋ยวผมจะบอกทิกให้เพื่อนขับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยนั่งข้างๆเพื่อนไปเลย เราบอกให้เพื่อนขับไปในวงสีเหลืองช้าๆช้าๆ แล้วก็ช้าๆครับ บอกว่าการบักครั้งนี้ จะทำให้ทุกคนหลายคนนี่รวยขึ้นเยอะ รวยขึ้นเยอะ การแฉบักครั้งนี้ครับ ผมก็จะพูดไว้เลยว่าผมไม่มีหมกไม่มีงก ผมรู้ว่าไหนผมบอก ผมแข็งผมกล้าพูด ผมบอกเลย ไม่มีหมกครับ ไม่มีเหมือนแบบในห่อหมกส้มตำประมาณนั้น ไม่มี โอเค เข้าเรื่องเลยดีกว่า ให้เพื่อนไปขับฮอ เราอะต้องกด Ultimate F4 แล้วมันจะขึ้นหน้าเอานะ หน้าเอาคือว่าออกให้กับ แล้วมันจะให้เลือกให้กด yes กับ no นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยเราให้เราเตรียมตัวกดออกกดค้างไว้เลย รออยู่หน้าดำๆหน้าเอาหน้าออกอยู่งั้นแหละ แล้วก็จะมีเสียง สมมติเพื่อนขับฮอปุ๊บพาเราค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปในวง ตึ้งเสียงมันจะดังตึ้งก็เหมือนผ่านภารกิจให้เรานี่กด Enter นะครับ แบบปัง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 เลยอะเอาให้มันออกอะถ้ามันออกแล้ว แล้วคุณก็ต้องถามเพื่อนคุณว่า เพื่อน เอง มีชื่อเองคนเดียวไหม ในการปล้นครั้งนี้ โอ้โห เพื่อนบอกเลยว่า มีค่าคนเดียวเอง แสดงว่าอันนั้นทำถูกนะครับ แล้วอย่างต่อไปนะครับ การ join session นะ เราออกเกมปุ๊บ เราเข้า Steam ใหม่ เราเข้าในโหมดออฟไลน์นะครับ โหมดออฟไลน์ แล้วเราก็เข้าเสร็จแล้วนะครับ ทำตามในคลิปเลย เลื่อนไปที่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ จอยหรือว่า playing GTA V แล้วก็ invite session นะครับ ก็คือ invite session นี่ก็คือแบบ invite ไปเซิร์ฟ มันเป็นบั๊กอะผมรู้แค่นี้แหละ มันเป็นบั๊ก มันเป็นเซิร์ฟ ที่แบบเราเข้าไปรีบเข้าไปเพื่อบั๊ก แล้วถามว่ายังไงต่อ ยังไงต่อ แค่นี้ครับ เข้าเซิร์ฟไปปุ๊บ เราไป arcade เลย ถ้าถึง arcade แล้วใคร ภาพ setup เป็นเหมือนตอนแรก แล้วเพื่อนได้เงิน บอกไว้เลย คอมเมนต์บอกว่า ขอบคุณครับพี่ประมาณนี้ หรือว่าจะขอบคุณไม่ขอบคุณก็แล้วแต่นะครับ ก็อันนี้คนไทยไม่ค่อยได้ทำนะ ผมเลยมาขุดมาทำให้จริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งทำได้เมื่อวานนะ ผมจะบอกให้เลย ผมเพิ่งทำได้เมื่อวานนะครับ ภารกิจอันเนี้ย ผมเพิ่งทำได้กับเพื่อนคนนึงนะ เขาอยู่ในนี้เดี๋ยวผมเลื่อน เดี๋ยวผม ไม่บอกดีกว่า เขาเป็นผู้หญิงบอกแค่นี้แล้วกัน อีกคนที่เล่นกับผมเขาเป็นผู้หญิงนะครับ เราไม่ได้สื่อสารกันด้วย เราใช้ เทคนิคที่เราเคย เล่น เราเคยทำมาก่อน ถามว่าฟิลมีไหมมี แต่ผมไม่เอาลงครับ ผมกลัวไม่หล่อประมาณนั้น และ ถึงสุดท้ายนะครับ เราต้องมีเรา ความสำคัญเนี้ยมันต้องแบ่งเป็น2ฝ่าย 50-50 คือเราให้เพื่อน 50 เพื่อนได้ 50% โอเค เพื่อนเอาไปเลย setup ของเรา 85% เพื่อนเอาไปเต็มๆ อย่างที่2เราให้เพื่อนทำให้ เราให้เพื่อนทำให้คืน ก็ประมาณว่า เพื่อนสนิทนะครับ ให้ทำให้เจ้ากัน เองได้ผมได้ เองได้ผมได้ โอเค เองผมทำให้คุณไปแล้ว5ครั้ง คุณทำให้ผม5ครั้ง โอเค เจ้ากันเสมอเสมอ win win จะบอกว่าการ ปล้นนะครับ เรา ถ้าเราอยาก จะไวๆแล้วอยากได้เงินอีกอยากให้เพื่อนได้เงินอีกก็คือเราต้องทำ15 นาทีให้ทันนะ15 นาทีนี้นะ15 นาทีต้องถึงจุดเหลืองแล้วเราออกปุ๊บ เรียบร้อย setup ติดแน่นอน เราไม่ต้องมา setup ให้เหนื่อยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ทำตามที่ผมพูดไว้เลยก็ได้นะ ผ่านแน่นอนถ้ามีอะไร สงสัยให้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้นะครับ